หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะแม่หายไปแม่ 2-3 วันเลยเนาะ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกมัวแต่ไปดูมงดูมิ <laughs> อยู่นะ <laughs> ยอมรับเลยว่าตัวเองขี้เกียจแล้วนะครับผม <laughs> แม่มัวแต่ติดมิอยู่ได้ไม่มาเปิดกระชงกระชาเลยเนาะอ่ะไม่เป็นไร ในสองตัวตอนนี้วันนี้เห็นว่ามันมีในสองตู้อันนี้มาเนาะเนี่ยนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นตัวบินมาตัวบินมานะครับผมทั้ง13ตัวเลยน่าจะมาทุกตัวเลยนะเลยมั้งนะครับผมที่เป็นตัวบินเนาะมาทุกธาตุเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแสงมืด ธาตุไม้ธาตุไฟธาตุน้ำมาหมดเลยเนาะเดี๋ยวรับตัวกาชาแป๊บเดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้นี้กันเนาะในส่วนของตู้ กาชา ตัวบินนะครับผมผมก็ไม่รู้นะว่าทำไม <laughs> เป็นตู้แบบนี้มาผมที่แรกผมคิดว่าอาจจะมาเป็นแบบพวกแสงมืดเก่าซะมากกว่านะ แต่ว่ามันมาเป็นแบบนี้ก็เดี๋ยวเราเปิดดูสักหน่อยแล้วกันเผื่อได้ตัวของโคนี่บินนะครับผมตัวนี้เลยเนาะตัวแรกเลยนี่นะครับผมตัวตรงกลางนี่เลยอยากได้มากๆเลยนะ คือได้มาคือเกลือแน่นอนนะผม PVP เนี่ยโดนตีป้อมแหลกแน่นอนนะฮะ <laughs> ตีป้อมอย่างเดียวผมไม่ตี ranger ด้วยกันนะฮะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตัวเองแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม มารอบแรกเป็นยังไงบ้าง ID หลักจัดมาให้เลยนะผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น ID ทั้ง3 ID ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว3 ID ที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยมาเปิดอีกทีก็แล้วกันเอ้าเฮ้ย ว้าวเพิ่มประกาศจริง โอเคโอเคใช้ได้เลยนะครับผม อ่ะได้ ออกเฉยเลยนะ ในส่วนของเซลลี่ แม่มดทำซุป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะไอดีหลักได้เล่นตัวบินอยู่ถ้าอยากเล่น <laughs> ทีมสายการบินไอทีมสายตัวบินนะครับผม สายการบิน เอไอเซียนะครับผม <laughs> โอเค จัดไป ขออีกสักตัวหน่อยได้ไหมอย่างเช่นโคนี่เนี่ยอยากได้มากๆเพราะว่าโคนี่มันโกงจริงอะโหดจริงนะครับผมมันตีแรงมากถ้ามีเกียร์ตึงๆโหดๆมากๆอะไรเงี้ย มันตีแรงมากๆเลยนะครับผมโอ้โหออกจะแบบนี้เนาะ ผมจะเปิดด้วยตัวกระชาหมดเลยนะในส่วนของ ID หลักนะครับผม ผมจะไม่กักไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวเกมมันก็น่าจะแจกอีกหรือไม่ก็ ทุบดาวตกอะไรประมาณนี้อาจจะได้ตัวกระชามาเยอะก็ได้นะครับผมทุบดาวตกเนี่ยก็ น่าจะใกล้จะได้ทุบแล้วมั้ง ผมก็จำไม่ได้แล้วเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะ เดี๋ยว เอาไว้ค่อยมาดูอีกทีแล้วกันนะครับผมทุบดาวตกเนาะว่าจะได้ทุบ อะไรยังไงหรือเปล่าจะได้มาเปิดในหา ranger จะได้เปิดจะได้ทุบเรนจะได้ทุบดาวตกนะครับผมแล้วก็มาเปิดหา ranger รอบนี้หรือเปล่านะผมอย่างเช่นไอโคนี่เนี่ยโคนี่เมียเนี่ยจะได้เปิดหาไหมหรืออาจจะได้ไปเปิดในส่วนของโคโลโบเนน่า เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแล้วกันนะครับผม แต่ผมคิดว่าน่าจะได้ไปหาโคโลโบเดน่านั่นแหละนะส่วนตัวผมอยากจะเก็บไว้แล้วแหละนะครับผมก็ไม่ได้อยากจะทุ่มเทอะไรกับโคนี่เมียอะไรขนาดนั้นนะในส่วนของ ID ที่ยังไม่ได้นะครับผมหรือ ID ที่ยังไม่ได้เปิดเลยก็จะมีเป็น ID ที่5เนาะแล้วก็ ID ที่6ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะผมยังไม่ได้ไปเปิดแบบว่าหลังไมค์เลยผมแบบแค่เก็บแบบเรื่อยๆเลยนะผมตัวกาชาเดี๋ยว ไม่คลิปหน้าก็คลิปถัดไปนะ คลิปไหนไม่รู้แหละวันไหนไม่รู้แหละเดี๋ยวผมจะมาเปิดอีกทีอยู่เพราะว่าตอนนี้มันมีตู้เพิ่มโอกาสมาแล้วเนาะใน2ตัวโคนี่เมดนะครับผมเกียร์ใน2เกียร์เรียวนาก็มีเพิ่มโอกาสเหมือนกันแต่ว่าผมไม่แนะนำให้เปิดหาเกียร์นะสำหรับเดือนนี้นะครับผมเน้นหา ranger ดีกว่านะหรือถ้าไม่ถูกใจในของ ranger รอบนี้ ไม่ถูกตู้อันนี้ด้วยนะผมตัวบินก็เดี๋ยวเปิดในส่วนของโคโลโบเดือนหน้ากันแล้วกันนะเพื่อนๆเก็บไว้เลยนะครับผมตัวกระชากแล้วก็รูบี้เนาะเดี๋ยวมาเปิดกันต่อที่ ID ที่2นะสรุปเมื่อกี้ ID หลักไม่ได้อะไรนะในส่วนของนอกเหนือจาก ตัวของแซลลี่แม่มดนะครับผมไอตัวของบิน แซลลี่บินตัวทัดมืดน่ะ เนาะไม่ได้นอกเหนือจากนั้นไม่ได้นะได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะส่วน ID ที่2มาลุ้นดูอีกคลิปหนึ่ง อีก ID หนึ่งแล้วกันนะฮะ ID นี้เป็นยังไงเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวดูดิว่าจะยังเกลือ หรือจะยังได้อยู่กับ ID หลักขอให้ได้หน่อยแล้วกันนะ เพื่อนๆก็โชคดีฮะเพื่อนๆยังไม่ได้เปิดก็มาเปิดลุยพร้อมผมก็ได้นะเผื่อจะโชคดี ไปพร้อมผมก็ได้นะผมหรือจะโชคร้ายเกลือก็ได้นะผมมาครับผมเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้บัฟดวงก็ช่วยบัฟด้วยให้ผมหน่อยละกันนะผมโดยที่การกดไลค์เอ้านี่ไง มันเพิ่มโอกาสอยู่นะก็เป็นตัวบินให้อยู่นะเมื่อกี้เป็นโคนี่บินเป็นโคนี่เอริสบินนะ ก็เป็นตัวบินที่ก็ใช้งานได้ดีอยู่นะผมเป็นแบบว่าธาตุปกติเนาะใช้งานได้ดีเลยนะผมโคนี่ตัวนี้นะครับผม ไปฮะลุยกันต่อครับผม สักตัวหน่อยนะโอ้โห อันนี้ตัวเกลือนะ <laughs> ไม่ได้ใช้ไม่ได้นะฮะ ก็เอาไว้เก็บอัปเกรดอะไรประมาณนี้ครับผมหรือย่อยทิ้งก็ได้นะ โอ้โห เกลือแล้วนะผมตัวกาชาเหลืออยู่30ตัวกาชานะส่วนรูบี้ไม่มีนะรูบี้ยังเก็บไม่ได้นะครับผม วันนี้ก็เป็นวัน reset ลีกด้วยนะเป็นวันเสาร์เนาะก็ จะจบลีกอะไรยังไงนะผมก็ เดี๋ยวค่อยมารับรูบี้อีกทีก็วันพรุ่งนี้แล้วกันนะผม แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตในส่วนของ ID ที่4ด้วยแล้วกันนะสำหรับซีรีส์เก็บดองรูบี้แม็กกะว่าจะอัปเดตแต่วันจันทร์ที่แล้วแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรขอเลื่อนมาเป็นสัปดาห์ถัดไปแล้วกันนะ <laughs> เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะผมแหม แต่ก็เพื่อนๆก็คงจะเก็บได้กันเยอะแหละผมก็คงเหมือนผมก็เหมือนกันนะเก็บได้เยอะแล้วด้วยนะครับผมสำหรับ ID ที่4นะ ผม ไม่ขอบอกกันแล้วกัน <laughs> เอาไว้ไปดูตอนรับรูบี้แล้วกันนะผมพรุ่งนี้เนาะ ไปฮะลุยกันต่อดูดิว่าจะมีบ้างไหมเนี่ยตัวบิน จะออกแค่ตัวอลิสบินอย่างเดียวไม่ได้นะ ขอสักตัวหน่อยได้ไหมจัดมาป้องกันเกมโอ้โหโหนี่ โคนี่อยู่แต่ไม่ใช่บินนะไม่ใช่โคนี่บินทัดแสงนะ ที่เป็นแบบตัว ธีมคริสต์มาสนะใช่ไหม โอ้โห มาเถอะนะฮึบโอ้ยต่อไม้5ใบสุดท้ายอ่ะผมเพื่อนๆอ่ะให้กำลังใจผมหน่อย จัดมาให้หน่อยดิตัวบินเทพๆสวยๆ ID หลัก ID 2โอ้โห เรียบร้อยเกลือ โอ้ยเซ็ง ID 2เกลือไปนะสำหรับตู้นี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมกะว่าจะเล่นเป็น ทีมสายการบินสักหน่อย สายการบินแอร์เอเชีย <laughs> ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมเล่นทีมเดิมไปก่อนก็ได้นะ <laughs> ID นี้ก็ ค่อนข้างที่จะเริ่มเก่งแล้วแหละนะครับผมเนาะ ก็ <sighs> เซ็ง <laughs> เดี๋ยวไปเปิด ID ถัดไปเลยก็แล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคมาเปิดกันต่อที่ ID ที่3เดี๋ยวเปิดเป็น ID สุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเปิดเป็น ในส่วนของ4 5 6ต่อแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเปิดแค่นี้พอก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับผมว่าแค่นี้มันก็น่าจะกรุบกริบพอดีเลยนะฮะ มารับตัวกระชากแป๊บนึงนะครับผม ตัวกระชากก็แจกก็3ใบหลายครั้งอยู่นะครับผมเยอะอยู่นะแจกเยอะอยู่นะครับผมตัวเกมเนาะอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับผมมาเดี๋ยวไหนดูดิมีอันนี้ผมรับหรือยัง น่าจะรับแล้วมั้ง รับเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะทั้งหมดเป็นตัวกาชาเท่าไหร่อ่ะมาดูดิ อ่ะ100ใบโอ้100ใบพอดีเลย อ่ะมาเดี๋ยวเปิดสัก50แล้วกันนะครับผม ผมจะแบ่งเปิดไว้สักนิดนึงแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากจะได้ พวกตัวบินอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าได้มาก็ถือว่าดีนะโดยเฉพาะตัวโคนี่บินนะครับผมตัวนี้นะ โคนี่แสงไอตัวเนี้ยนะครับผม มันค่อนข้างที่จะ โหดมากๆเลยเกรียนมากๆเลยนะคือถ้าไม่มีในส่วนของตัวการบินสายไม่ใช่สิตัวการบินธาตุมืด ธาตุมืดนะครับผมมาแบบเจาะจงโดย การบินโดยมันโดยเฉพาะอะไรเงี้ยมันก็กันไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ถ้าแบบว่าเกียร์ไม่สุดสักเท่าไหร่นะ ถ้าไปเจอพวกเกียร์ โคนี่บินดุๆเนี่ยก็โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับผมถ้าเกียร์เราไม่สู้จริงๆมันก็กันไม่อยู่นะผมเจอหลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นลีก ทองลีกเพชร หรือจะเป็นลีก master ก็เจอนะครับผมเจอเยอะเลยนะผมพวกโคนี่บินตึงๆนี่แหละเกียร์ตึงๆเนาะ มาเดี๋ยวเปิดเลยแล้วกัน ขอให้ได้สักตัวในแต่ละ ID หน่อยได้ไหมเมื่อกี้ก็เปิดไป2 ID แล้วก็เกลือไปนะแต่ว่าอย่างน้อยเมื่อกี้ ID หลักนะฮะก็ เปิดไปก็ได้นะโชคดีมากครับผม5ใบแรกได้เฉยเลยเป็นในส่วนตัว ซัลลี่หม้อมดเนาะเอ้ยทุยซัลลี่หม้อไฟนะครับผม <laughs> แซลลี่หม้อไฟนะครับผม ถือว่าโชคดีนะที่ เปิดได้นะครับผม แบบได้เร็วมากผมไม่คิดว่าจะได้เร็วเนาะ <laughs> แต่ที่เหลือก็ไม่ออกเนาะอยากได้ตัวบินตัวอื่นด้วยนะครับผมมันก็ไม่ออกนะโดยเฉพาะคนที่บินอยากได้มากหรือจะออกเป็นตัวไอ้แซลลี่ก็ได้นะถ้าจำไม่ผิดมันก็ ใช้งานได้ดีอยู่เหมือนกันนะใช่ไหมตัวเนี้ยแซลลี่ตัวเนี้ย ผมว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับผมมา จัดไป มันต้องได้แล้วนะ ไหนๆมันก็มีตู้แบบนี้มาให้นะที่จริงผมนึกว่าจะเป็นตู้แบบ แสงมืดเก่าอะไรประมาณนี้แต่ไอ้มืดไอ้ แสงตัวหนึ่งแล้วก็แสงอีกตัวหนึ่งอีกครั้งโอ้ย <laughs> นึกว่าจะออกแล้วโคนี่ก็โคนี่อยู่แต่ไม่ใช่บินนะฮะโอเค เปิดไปต่อฮะ ยาวๆครับผม มี ID นี้ ID เดียวมั่งที่ในส่วนของรอบนี้นะคลิปนี้นะที่ตัวกาชาได้เปิดเยอะนะครับผม ไปฮะ ลุงเคไม่อยากเอาฮะ <laughs> อยากได้บินนะฮะจัดมาให้หน่อย สักตัวนะ เอาเป็นแซลลี่แม่มดบินก็ได้แซลลี่หม้อไฟอะไรเงี้ย แม่มดหม้อไฟก็ได้เอามาให้หน่อย ผมว่ามันก็ยังเก่งใช้งานได้อยู่นะ ยังเก่งใช้งาน ได้อยู่ถ้ามีเกียร์ดีๆก็โอ้ย ก็ตีได้แรงอยู่เหมือนกันนะ มันก็บัฟตีแรงด้วยนะครับผม ออกมาหน่อยดิโอ้โหแชมเปญ ผมก็เปิดถูกตู้อยู่นะมันทำไมไม่มีเหรอหรือยังไงฮะ มันไม่ออกเลยเหรอ เจลลี่แม่มดทำซุปนี่ไหมมันก็มีนะทำไมมันไม่ขึ้นไม่มีให้อ่ะหรือผมเปิดถูก จังหวะเกลือเหรอหรือยังไง อันนี้ผม ID ที่3ผมเปิดคนละเวลากันกับ ID ทั้ง2 ID ก่อนหน้านี้นะ เปิดคนละช่วงกันนะครับผม ฮึบโอ้โหไอตอนผมเปิด ID หลักแล้วก็ ID ที่2ผมเปิดตอนเที่ยงนะอันนี้ผมเปิดตอนเย็นนะครับผม แต่ละตัว ผมว่าถ้าจะเปิดก็นั่นแหละตอนมันมาใหม่ๆแล้วก็เปิดตอนเที่ยงเนาะผมส่วนมากผมจะชอบได้เวลานี้แต่ผมเปิดไปก็นั่นแหละ <laughs> ได้ ID หนึ่งนะครับผมแล้ว ID 2ก็ได้เป็นบินอยู่แหละแต่ว่าเป็นโคนี่บินไอ ที่เป็นแบบ ธาตุไฟอ่ะ มันออกอยู่แหละนะครับผมนะ แต่ <laughs> แสงมืดไม่ออกนะ ID ที่2นะครับผมส่วน ID นี้ไม่ออกนะอันนี้ผมขอแถมสัก2รอบแล้วกันนะ เผื่อจะมีฟุกจนถึงวินาทีสุดท้ายใช่ไหม ไม่กดข้ามนะขอลุ้นดูเลยนะครับผม จัดมาให้ดิสักตัว ที่จริงกะว่าจะเก็บไว้สัก50ใบแหละโอ้โห เผื่อมันมีตู้อะไรมาอีกไงเผื่อจะมีเป็นแบบ ไม่ใช่บินอะเป็นการบิน <laughs> หยอกหยอก ผมอยากให้เป็นไม่ใช่การบินนะผมอยากให้เป็นพวกตัวปกตินี่แหละภาคพื้นนะ เพราะว่าผมอยากได้พวกบอสมืดอะไรเงี้ยบาวบล็อกอะไรเงี้ยถ้า ID ไหนยังไม่ได้อะไรเงี้ยก็อยากจะเปิดเอาให้ได้อะไรเงี้ยนะครับผม จัดมาผมคนนี้บิน โอ้ยมันออกอยู่ครับผมบินแต่เป็นแซลลี่ไอตัวไอนี้นะครับผมธาตุไฟเนี่ย โอ้ย ได้อยู่แหละบินแต่ไม่ใช่บินตามที่ผมต้องการตัวนี้เลยนะครับผมโอ้แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าออกเป็นบินแหละนะตู้บินก็ออกอยู่แหละบิน <laughs> สรุปออกหมดทุก ID อยู่แต่ มี ID เดียวที่ดูทรงคงดีกว่านะก็คือ ID หลักนะที่เปิดได้เป็นแบบบินธาตุมืดนะฮะ <laughs> ก็เป็นซารี่หม้อไฟเป็นซารี่แม่มดนั่นแหละนะครับผมก็ ประมาณนั้นแหละนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ละกันคลิปนี้เนาะเพื่อนๆคนไหนไปเปิดในส่วนของตู้กาชาธาตุบินไอ้ไม่ใช่ พวกตัวกาชา พวกตู้ ไอเนี้ยนะครับผม13ตัวนะครับผมบินทั้ง13ตัวนี้นะครับผมนะก็ขอให้โชคดีมีชัยขอให้เปิดได้ก็แล้วกันนะในส่วนของตัวพวกเก่งๆนะ <laughs> อย่าเปิดได้พวกตัวเหมือนผมอะไรประมาณนี้นะผมแหมได้บินอยู่แต่เป็นซีรีส์ไอเนี้ยก็ไม่ไหวนะ <laughs> ก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยโคนี่บิน บินธาตุแสงนั่นแหละ โหดตึงๆไปเลย นะครับผมโคนี่บินคริสต์มาสนั่นแหละ นะมันโหดจริงนะครับผม <laughs> ก็จะได้มา ตี PVP เกลื่อนกันเลยนะครับผมแหมตีป้อมกันอย่างเดียวไม่ตี ranger กัน <laughs> ก็ขอให้ได้กันแบบนั้นเยอะๆกันแล้วกันนะฮะเอามาทำแบบนั้นเลยนะฮะ <laughs> โชคดีนะฮะเกียร์ก็เหมือนกันด้วยนะถ้าเปิดได้ ถ้าเปิด ไม่ได้ก็ขอให้ได้นะครับผมนะแต่ว่าเกียร์ไอเนี้ยมันไม่มีแล้วเนาะ ในส่วนของเกียร์ ดาบจระเข้เนาะมันหายไปแล้วนะครับผมมันเหลือแค่เกียร์กบแต่ก็ขอให้โชคดีในส่วนของเกียร์อันนั้นแล้วกันนะล่วงหน้าไปเลยโคลโบนะครับผม <laughs> ขอให้ไม่เกลือเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมกับแฟนนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับ
Following the light that sets me.